เป็นภาพที่น่ากลัวและก็น่าสงสารนะครับคนที่ถูกช้างช้างตกมันเนี่ยนะครับคลั่งและก็ทำร้ายอันเนื่องมาจากว่ามีงานบุญกฐินนะครับเขาเอาช้างเนี่ยเชือกหนึ่งนะครับมามาหลายเชือกแหละแต่ว่ามีเชือกหนึ่งเนี่ยตกมันพอตกมันปั๊บเนี่ยช้างคลั่งและก็สะบัดคนที่นั่งอยู่ข้างบนเนี่ยตกลงมาเป็นผู้หญิงนะครับพอตกมาปั๊บเนี่ยก็ถูกช้างเนี่ยเขาจะทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
เสียชีวิตหนึ่งและก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะครับมีภาพนี้ให้ดูครับ ท่านผู้ชมที่เคารพฮะเป็นภาพที่น่ากลัวมากและก็น่าสงสารคนที่ถูกช้างเนี่ยทำร้ายมากเป็นภาพเหตุการณ์ในขบวนแห่กฐินช้างเชือกหนึ่งเนี่ยเกิดตกมันทำให้หญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างบนเนี่ยตกลงมาและก็ช้างก็ทำร้ายซ้ำจนกระทั่งเสียชีวิตไปหนึ่งคนส่วนผู้ชายอีกหนึ่งคนก็ถูกช้างนะฮะวิ่งไล่ชนอัดไปใส่กับมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่นะครับกระทั่งได้รับบาดเจ็บมาสาหัสเนื่องจากว่าหน้าอกเนี่ยเจ็บมันอย่างนั้นเถอะเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาที่วัดสุทธิวนารามหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านห้วยก้านเหลืองน้อยตำบลปากคาดอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนี่นะครับหลังเกิดเหตุนะครับเนี่ยหน่วยกู้ภัยก็รับแจ้งตำรวจได้รับแจ้งทีมหน่วยแพทย์ก็ไปยังจุดเกิดเหตุผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านางปรียวรรณการะกุลเพิ่มภูลเพิ่มชื่อเล่นว่ากระแตนะครับอายุสี่สิบเจ็ดปีมีบาดแผลถลอกตามร่างกายหลายแห่งนะครับอีกคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณหน้าอกเนื่องจากว่าถูกช้างเนี่ยนะครับอัดกระแทกเข้ากับมอเตอร์ไซค์นะครับและก็ส่งคนเจ็บไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนี่นะครับอีกคนหนึ่งนะครับคนบาดเจ็บชื่อว่านายสมพรเบ้ามโนอายุหกสิบเอ็ดปีถูกช้างก็เนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยกระแทกเข้าไปเหมือนกัน ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่างานที่ว่านี้นะครับมีการจัดขบวนแห่องค์กฐินมีผู้ไปร่วมงานมากกว่า แปดพัน คนขบวนแห่ก็เริ่มกันอย่างสนุกสนานนะครับมีคนถือกล้วยถืออ้อยนำขบวนช้างจู่ๆเนี่ยมีคนเมาเข้าไปแหย่ช้างฮะ มีคนเมาเข้าไปกวนช้างลักษณะส่งลำอ้อยให้กินแล้วก็ดึงต้นอ้อยนี้กลับมานะครับจะให้กินแต่ไม่ให้กินว่าอย่างนั้น
อืม ค่ะ
นะฮะก็ถกมือกลับมาช้างเนี่ยนะครับมันก็เลยประมาณว่าเนี่ยครับ ตกใจหรือเปล่าไม่ทราบหรือไม่พอใจประกอบกับอากาศนี่ร้อนช้างก็มีอาการหงุดหงิดและก็ส่ายหัวไปมารุนแรงทำให้คนที่อยู่บนหลังช้างนี่ตกลงมาทั้งควานช้างและคนที่นั่งบนแหย่งนี่นะครับโดยชาวบ้านที่อยู่โดยรอบก็ต่างวิ่งหนีอลหม่านกันเลยนะครับส่วนผู้ตายก็เป็นผู้หญิงเนี่ยฮะบาดเจ็บในตอนแรกและก็ตกลงมาถูกช้างทำร้ายเสียชีวิตเป็นผู้หญิงอย่างที่ว่านี้นะครับทีนี้ โชคดีที่ควานช้างอีกคนหนึ่งเนี่ยฮะได้ใส่ช้างมาขวางช้างตัวที่คลุ้มคลั่งเอาไว้ได้ นะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับทำให้คนเสียชีวิตหนึ่งและก็บาดเจ็บอีกหนึ่งและก็มีคนตั้งคำถามต่อมามากมายหลายครั้งเหมือนกัน
อืม
บอกว่างานบุญแบบนี้นะครับเนี่ยจะเอาช้างมาร่วมพิธีแห่แบบนี้นะครับมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
อื
นี่นะครับแต่ว่าคนที่เอาอ้อยเนี่ยเมาฮะเอาไปให้ช้างกินพอช้างกำลังจะกินเนี่ยถกอ่าเขาเรียกว่าต้นอ้อยกลับมา
ม ค่ะ ดึงออกมา
ดึงออกมานะครับไปหลอกช้างไปเล่นกับช้างช้างก็เลยไม่พอใจก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้เรื่องนี้
เนาะทำให้มันหงุดหงิดน่ะค่ะเป็นไปได้หมดนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ